สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มาค่ะพี่น้องคะ มาเดิน ออกกำลังกายกับแม่ซีเนาะค่ะเนาะ อย่างออกกำลังกายน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า พอดี แม่ซีได้ไปผ่าตัดมาเนาะค่ะเนาะผ่าตัดมดลูกนิดๆหน่อยๆค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็หมอให้พักอยู่2 อาทิตย์ค่ะพี่น้องจ๋า หมอให้พักไม่ให้ทำงานเนาะค่ะเนาะ2 อาทิตย์แม่สีก็ เพิ่งผ่ามาเมื่อวานค่ะพี่น้องจ๋าผ่ามาวันที่24เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ได้พักผ่อน เนาะค่ะเนาะไม่ได้ไปทำงาน เพราะว่าเรา มีเกี่ยวกับมดลูกค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยแบบ ยกของหนักยังไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ใหม่สีก็เลยได้พักนะคะเนาะ ได้พัก2 อาทิตย์ค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าถ้า2 อาทิตย์ ไปทำงานแล้วมันยังเจ็บแผลเจ็บอะไรอยู่ก็ ลาหมอได้อีก2 อาทิตย์ ลาได้เรื่อยๆค่ะพี่น้องจ๋าแต่ลาได้ครั้งละ2 อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ แต่ก็ดูก่อนค่ะพี่น้องจ๋าใหม่สีคิดว่าใหม่สีแข็งแรงเร็ว แข็งแรงไวอยู่ค่ะไม่รู้ว่า2 อาทิตย์ก็คงน่าจะหายค่ะพี่น้องจ๋ามาดูวิวดูออกกำลังกายเดินออกกำลังกายกับใหม่สีค่ะพี่น้องจ๋าเดิน ค่อยๆเดินเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เพิ่งผ่ามาเมื่อวานนี้เองค่ะพี่น้องจ๋าขึ้นเขียงขึ้นเขียง ดูวิวค่ะ นี่ ดูบรรยากาศค่ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศแถวบ้านใหม่สีนะเนาะ ประมาณนี้เลย นี่ตรงนี้เป็นโรงมิงเก่าเนาะค่ะเนาะมิงที่เขาเอาไปทำเสื้อขนมิงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าประเทศนอร์เวย์เขาไม่ให้ทำแล้วนะคะ เขาให้ยกเลิกแล้วไม่ให้ทำค่ะพี่น้องจ๋า โน่นตรงนั้นก็เป็นภูเขาที่บ้านใหม่สีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นภูเขาอีกฝั่งหนึ่งตรงกลางภูเขา <laughs> ภูเขาว่าสันตรงกลางภูเขาค่ะพี่น้องจ๋า ก็จะเป็นแม่น้ำแล้วก็ถนนที่ใหม่สีถ่ายให้ดูเนาะตรงกลางหุบเขาสองภูเขาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าภูเขาฝั่งขวามือก็จะเป็นของใหม่สีแล้วก็ อีกฝั่งโน้นฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นของ คนอื่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละดูบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ มาค่ะเดินไปดูบรรยากาศกันเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ๋า ดูบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศทางที่ใหม่สีเดินจ้ะพี่น้องจ๋าประมาณนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ทางไปนานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ใบไม้ก็ร่วงก็หล่นหมดแล้วเนาะค่ะเนาะเริ่มจะหมดแล้วเหลือไม่กี่ต้นค่ะพี่น้องจ๋าที่เป็นสีเหลืองๆเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ประมาณนี้เลย นี่ จะหนาวแล้วใบไม้ร่วงหล่นหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ทางเดินของเราก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า นานๆรถจะวิ่งมาคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ดูทางค่ะพี่น้องจ๋า ดูใบไม้ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีค่ะ บางต้นก็หล่น บางต้นก็กำลังเหลืองเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะหมด ใกล้จะหล่นแล้ว หมดแล้ว ล้มลงค่ะพี่น้องค่ะ งามบ่ สวยเนาะค่ะเนาะ เดินออกกำลังกาย เอาธรรมชาติหน่อยนึงค่ะพี่น้องจ๋า นี่ ต้นไม้ต้นนี้สวยๆ พี่น้องจ๋า ใหม่ศรีเห็นอันนี้มันเป็นตาไม้หรือมันเป็นเห็ดซาก้า เนี่ย เดี๋ยวใหม่ศรีสิขึ้นไปเบิ่ง เป็นตาไม้จ้ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นเห็ด ใหม่ศรีคิดว่ามันเป็นเห็ดซาก้าเนาะ ไม่ใช่ค่ะพี่น้องจ๋า เป็นตาไม้ค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้องจ๋า ก็ประมาณนี้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่เลย เดินออกกำลังกาย อากาศกำลังดีค่ะพี่น้องจ๋า หนาวหนาวเย็นเย็นหน่อยนึง แต่ไม่เยอะเนาะค่ะเนาะ หนาวเย็นอยู่หน่อยนึง แต่ไม่หนาวเยอะเท่าไหร่ค่ะพี่น้องจ๋า ใกล้จะถึงทางเข้าบ้านใหม่ศรีแล้ว นี่พี่น้องดูลูกไอ้นี่ สวยสวยเนาะ เป็นลูกของใบไม้ค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเขาสวยมากอะ เนี่ย จับให้ดู เป็นลูกแดงๆเนาะค่ะเนาะ ตัดกับสีเขียวสวยมากค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวใหม่ศรีนะจะหาไปปลูก ใหม่ศรีจะหาไปปลูกไว้ที่บ้านเนาะค่ะเนาะ นี่จะถึงทางเข้าบ้านแล้ว นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ต้นที่ว่าใหม่ศรีจะเอาไปปลูกเนาะ คือใบเขา ไอ้ไม่เป็นสีเขียวแล้วเขาก็จะเป็นสีแดง สีเหลืองค่ะพี่น้องจ๋า งามงาม เนี่ยใหม่ศรีจะมาขุดไปปลูกปีหน้า <laughs> ว่าที่ตรงนี้มันอยู่ที่ของใหม่ศรีค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีจะมาหาขุดไปปลูกให้หมดเลยนี่ ให้ไอ้หมดหน้าหนาวก่อนเนาะ ให้หมดหน้าหนาวแล้วใหม่ศรีจะไปปลูกไว้ทางขึ้นบ้านค่ะพี่น้องจ๋า สวยสวยไหม ใหม่ศรีชอบดูดิ เนาะ สวยมากเลย เนี่ย เห็นบ่ นี่ เป็นสีเหลืองสีแดงเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยงามอ่ะ เนี่ย นี่ถ้าใหม่ศรีเอาไปปลูกไว้ทางขึ้นบ้านมันก็จะเป็นสีแบบนี้ทางขึ้นบ้านใหม่ศรีเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดให้ใหม่ศรีไหม เนี่ยแบบเนี้ย มากค่ะ มากมาก งามงามงาม นี่จ้ะพี่น้องจ๋า มันเป็นสีออกแดงๆเนาะ สวยมากเลยน่ะ <laughs> รถก็มาป่ะนี่ โอ้ย โอเคพี่น้องคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ เห็นอยู่ข้างหลังใหม่ศรีบ่ค่ะพี่น้องค่ะ งามงาม เห็นบ่ <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีพาไปเดินออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ ใหม่ศรีเพิ่งผ่าตัดมาเมื่อวานค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็เดินได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เดินออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆ เดินช้าๆค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> มาย่างออกกำลังกายกันเนาะค่ะเนาะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามักถ้าชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใหม่ศรีแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีก็บ่มีหยังให้เบิ่งดอกนอกจากธรรมชาติแถวบ้านใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะ มีแต่ธรรมชาตินั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋า โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ แล้วทุกการติดตามรับชมและกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ